เที่ยวสักหนึ่งผลงานเพลง
จะร้องก็รีบก็ร้องมาเถอะนะ
กูอะร้องเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่มันจะตีให้กูเหมือนเดิมมั้ยล่ะ เอานะคนนั่งใกล้ด้วยนะอ่าแล้วแต่นะ คนนั่งใกล้ด้วยนะเดี๋ยวกูเล่นนะอ่า
เอออะไรนะเดี๋ยวแต่ร้องอ่ะ
อ่าอ่านะ จันทราลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญมองเห็นเพียงตา สาวจันคนเก่าเล่าว่า อยากให้ตาธนาสองคน
โอ้ยลองกันได้ไหมถอยได้มาได้มาตายด้วยกันไม่ได้ท้ายลองไก่ได้มาได้มองไก่ได้ค่ะโอ้ยได้ท้ายตกไก่ได้แม่โอ้ยได้ท้ายตกไก่ได้แม่ได้มองไก่ได้อา โอ
เฮ้ย
อาโอ
เฮ้ย
อา
เฮ้ย
โออา
เฮ้ย มึงร้องอะไรของมึงอ่ะ
กูก็ร้องต่อมึงเลยมึงร้องหมอลำมากูก็ฟังออกกันทั้งนั้น
มึงร้องมั่วเปล่า
กูไม่เคยร้องมั่วเลยกูร้องได้
มึงร้องมั่วมึงร้องไม่รู้เรื่อง
มึงอย่ามาทะลึ่ง
มันมีนี่มีคนอีสานมานั่งดูอยู่นะเว้ยคนอีสานมีนะเว้ย
มีสิ
อ่ามึงร้องใหม่เดี๋ยวถ้าร้องมั่วจะถีบให้ร่วงเลยด้วยก่อน อ่ามึงร้อง
มีกับปักเงินให้ด้วย
คุยกับใครอ่ะ
มันมีอะไร
อ่าร้องมา
ไอ้เอ้ยอ๋อไม่ใช่ลงมาไทยลงเพลงโอ้ต้องใช้ลงมาไทยลงเพลงโอ้ยต้องใช้ลงมาไทยลงเพลงเออเออ
เนี่ย พวกเนี้ยตั้งแต่พี่เต๋าเคาะระฆังแล้วกูงงมากเลย อะไรป้าไถไม่จะไถลูกเทพ มั่ว
กูฟังกันออกอยู่ด้วยละ อีเวนเนี่ย
อะไร เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เป็นอะไรจะเมาให้พวกกระทืบแม่งเลยก่อน
กูจะไม่นึกจะทำอะไรมันก็ทำนะต้อมอ่ะ อะไรแบบนั้นจะทำ
อ่ะ อันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่หัน
นิดนึงเร็ว อ่ะนี่ยกนี่กูกูกูไถนะ ไถนะ ดีๆหันหน้ามาคุยกันรักเธอ
อย่ามาจับกูเลยไอ้จิ้งเหลน
เออ ตัวจริงปะเนี่ย ตัวจริงเปล่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่แต่งหน้าก่อนมึงอีก นั่งโต๊ะบนด้วยนี่
ทดสอบทดสอบ
หันหน้ามาคุยกันเร็ว เร็ว
ไม่ได้ยินเหรอคะ
โอ้
อ๋อเอาได้ดิเอามาจับกูใหม่ที่
อ่าจับอืม อ่าตบ
มึงปล่อยกูปะเนี่ย
ไม่ดังไม่ดัง ได้ยินไหมฮะแม่ได้ยินป่ะอ่า อ่า แม่ได้ยินป่ะ ได้ยินไหมอ่ะเอาไปใส่เดี๋ยวผมตบให้
มึงเป็นอะไร ชอบปิดไมค์ด่ากู
หันหน้ามาโอ๊ย มันคันอ่ะ
จะอีกแล้วเหรอจะอีกแล้วเหรอ
โอ๊ย มันคันอ่ะ
นี่เดี๋ยวหันไปเลย ถ้าเกิดมันสกปรกจริงๆไงคนนี้นะ
มันคันจริงๆอ่ะ กูไม่ได้แกล้งมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ มันคันอ่ะ หันหน้ามาคุยกัน
ทำไมจะต้องเชื่อ
หันมาเดี๋ยวจูบเลย
ทำไมต้องเชื่อ
จริงๆก็มันคันอ่ะ
หนึ่งถึงสามนับเป็นไหม
หันมาเถอะ
โอ้ยเวร เวร มึงจกดิเขาจะเห็นแค่ภาพกูจะได้ทั้งภาพทั้งกลิ่นเลย
แหมมันเป็นการแสดงกูไม่ได้จบจริง
เดี๋ยวอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
กูไม่ได้จบจริง
มึงดูกล้องที่มึงให้เกียรติเขาบ้างนะ
กูไม่ได้จบไม่ได้จบจริงๆ
มึงดมนิ้วมึงที่เอาดมที่
แหมกูไม่ได้จบ
มึงดมเอง
อ่ะพิสูจน์ แหมถ้าเป็นรังเกียจไม่ได้
เอา ตูดนะมึง มึงมาของเล่นไง ไอ้นี่นะ
กูไม่ได้จบ กูไม่ได้จบ
กูก็พูดเลยเนี่ยนี่
อันนี้เดี๋ยวเธอหันมาฉันจูบเธอเลย
ได้เลยหนึ่งถึงสามนับเป็นไหม
เป็น
กูนับสามเลยแหละแล้วกูก็วิ่งสามเลย
กูวิ่งเลย
เอา เฮ้ ส่วนทางด้านในที่ออกหาพานทอง
ไอ้เปียก ไอ้เปียก
เจ้าสอนรามวิ่งหนี
พระลงค่ะ
ไอ้เปียก
นำสาวดำดง เฮ้
ไอ้เปียก
ย
พระลง
เฮ้ย
ไอ้เปียก เดี๋ยวนะ ออกไปตามหาพ่อมึงเหรอ เกลเล่นแค่นี้
เอาเหรอเอามึงเป็นใครเนี่ย
เปียก เปียกฟังเพื่อน ตั้งสติ ตั้งสติ นะ เปียก ไอ้เปียก ตื่นก่อนลมหายใจมีแต่เหล้ามึงเนี่ย
ข่าวขี้เฟี้ยงหน้ากูวะ
เปียกเปียกฟัง
กูรู้จักมึงด้วยเหรอ
เออฟังก่อน
มึงใครเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันนี่ดิเอาไปไหนเล่า
มึงใคร
สอนรามสอนรามคือว่ากูอะไปตามหาพานทองมา
เออ
แล้วทีเนี้ยในระหว่างกลางทางเนี่ย ในระหว่างกลางทางนะเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไล่ปั้มมา เขาเจ้า
ทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่ดื้อเลยวะ
เจ้ากูทำหัว
มันจะมึงทำหัว
เออ
มึงมันทะเลถลายมาหรือเปล่า
ไม่ชอบฝ่ายจัดการมันที
เดี๋ยวกูจัดการให้ไป
ขันมากเลย
ค่ะ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้เอ่อน้องนุ่นนะครับ คือจริงๆแล้วหนูไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้เลยนะหนูเคยเป็นผู้ชายหนูเคยมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นแบบนี้แต่ดูแล้วมาเจออีนี่เดี๋ยวจะลองกลับตัวกลับใจมาเป็นผู้ชายดูลองจีบอีนี่ดู แล้วดูสินะมึงแต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนเฮ้ย
ฉันมันพ่อมึงมั้งล่ะ เนาะ
เออคุณครับรับรับรางวัลด้านหน้าเวทีด้วย
ขอบคุณนะคะคุณพี่ให้เพลงนี้ค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะด้วยค่ะ
พี่ฟังมันรู้เรื่องเลยเหรอ อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่อง ตาพี่กับตามึงไม่รู้ใครย้อยกว่ากันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ตั้งแต่หัวค่ำมาน่ะพี่น่ะ
เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มีให้กับดำดงนะครับขอบคุณนะครับอยู่ด้านหน้าเวทีด้วยด้านข้างนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอเวลาสักครู่นึงนะครับผม ขาครับพี่ นะ อะไรนะคะ ไหวไหม ไม่ใช่พี่อะไหวไหม หนูไหวครับหนูสบายมากเลยครับไม่เป็นไรขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้กับดำดงนะครับขอบคุณนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะหนู
ค่ะ
ให้ดำดงเหรอคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะลูกแป๊บนึง
ค่ะ